ทดสอบระบบเสียงนะครับ วันนี้นะครับโปรโมชั่นพิเศษสำหรับ FC แฟนคลับพี่น้องนะครับ ทั้งอุทุมพรพิสัยพี่น้อง ทั้งขุขันธ์ ทั้งปรางค์กู่ อำเภอเมือง
ครับ
ท่านที่ยังไม่เข้ามาบริเวณงาน วันนี้นะครับบัตรราคา 120 บาท
ผู้ใหญ่
แต่บูธด้านหน้านะครับ บูธด้านหน้าของเรามีสบู่สมุนไพรอิงออน สวยจริงต้องอิงออน
ใช่
อันนี้อยากผิวเนียนหน้าขาวใสต้องสบู่สมุนไพรอิงออน เห็นบ่หน้าหมู่ผมเปิ้นเวินอยู่นี่
แม่น
อันที่หน้าแหล่ๆ ว่าเป็นหยังเด้ ไฟส่องแดดมัน ไฟกับแดดมันส่องหน้า โอ้ นี่เขาใช้จริงเห็นไหม เขาใช้ขนาดเขาใช้ถึงขนาดไปใส่ตู้เย็นไว้เลยนะเนี่ย
ใช่ไหม
ใช่
เอาใส่ไปทำไม
หลานึกว่าแต่มันเป็นอันหยังก่อ ขนอ
เอาไปใส่ต้มไก่บ่
ดีที่ว่าท่านได้ใส่
เออ ดี
เออ เพราะฉะนั้นครับวันนี้สบู่สมุนไพรแท้ มาหาแกเราปกติแล้วก้อนละ 38 ถึง 40 บาท
ครับ
หกก้อนวันนี้นะครับ ในราคาปกติแล้วอยู่ที่ 220 บาท 240 บาท เออ เซตนี้เด้ 240 บาท และมีอีก 3 ก้อนเล็ก แสดงว่าเซตนี้อยู่ที่ 270 บาท
โอ้โห
บ่ธรรมดา แต่วันนี้นะครับ สำหรับท่านที่ซื้อบัตร 120 บาท ท่านถือบัตรย่างไปหาบูธงานก่อนจะเข้างาน ราคา 270 บาท ยื่นบัตรปั๊บ นี่เราไปซื้อบัตรแล้ว เพิ่มเงินอีก 80 บาท
เอาได้เซตนี้เลย
ได้เซตนี้เลยนะครับ โอ้ แสดงว่าวันนี้ท่านใช้เงินเพียง 200 บาท ได้บัตรเข้าชมงานหนึ่งใบ
ครับ
พร้อมกับสบู่สมุนไพรอิงออนอีกหกก้อน บวกอีกสามเป็นเก้า
คุ้ม คุ้ม คุ้ม
คุ้มสุดคุ้มครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับ มีจำนวนจำกัดวันละ 100 คน 100 ท่านเท่านั้นที่จะได้ไปนะครับ ฝากไว้กับพี่กับน้อง และอยู่หน้างานของเรานะครับ เรามีแจกสบู่สมุนไพรอิงออน อันนี้ทดลองใส่ได้ป่ะที่นี่ อันนี้แจกฟรี
แจกฟรี
ใช่ แจกฟรีอ่ะ ขณะที่แจกฟรีพี่ขมอด อ้าว มาแบบที่นี่
คาถา
มาแจกฟรี
แจกฟรีครับ สบู่อิงออนนะครับ รุ่นทดลองนะครับ ผู้ละหนึ่งก้อนเนอะ มันมีจำนวนจำกัดครับ
นี่จำนวนจำกัดพี่น้องครับ วันนี้ 80 บาทเท่านั้นนะครับ กับบัตรเข้าชมงาน เอาไปแกะทั้งพุ่น ไปแกะทั้งพุ่น ขออนุญาตเด้อพี่น้อง เดี๋ยวให้ลูกหลานก็ให้ลูกหลานก็ลูกผู้น้อยๆ อยู่ทั้งใด เก่งตายพอดีแล้วทั้งประเทศนี่ ใส่ละลูก ใส่ลูกข่อยอยู่ใส่ละบัดน่ะ เฮ้ย ตาย ตายอีหลากูเลย ใส่ละ มันไปใส่ละบัดนี้นี่ มันมาก่อนหมู่พุ่นน่ะ ใส่ละ เอาก่อน ซื้อไปซื้อไปครับ บ่ทันซื้อฟ้าวซื้อนะพี่น้องเด้อ บัตรราคา 120 บาท เพิ่มเงินอีกเพียง 80 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ
มันมีจำกัดครับ มีจำกัด หมดแล้วหมดเลยนะครับเนาะ หมดแล้ว หมดแล้วนะครับ
หมดแล้ว หมดแล้วนะครับ
อะไรยังนั่งไก่หมู่อะไรอ่ะ
เออ
เอา มื้อนี้มีมวยนำตัวนี่ไหม
ฮะ
มีมวยพร้อม
มีพร้อมแล้ว
โอ้
ลำไปพร้อม มวยไปนำ
บัตร 120 ในรวมมวยเลย
ใช่ มีสองงานพร้อม
วันนี้งานใหญ่เลย
วันนี้ทราบว่ามวยคู่เอกจากช่องเจ็ดสีเลยนะ
นี่นะ
ใช่ เพราะฉะนั้นพี่น้องเขาฟ้าวเข้ามาเด้อนะครับ สำหรับเซียนมวย สำหรับคอหมอลำมักเต้นมักดิ้นมื้อนี้ฝากเข้ามานะครับ บัตรถูกแสนถูก เออ
120 บาทเอง
120 บาทเองนะครับ เพิ่มเงิน 80 บาท เท่ากับได้สบู่สมุนไพรอิงออนไปเก้าก้อน หกก้อนน้อย สามก้อน หกก้อนใหญ่ สามก้อนน้อย อ่ะ ไปอาจารย์เต้ยเฮา
ดีใจครับ เสี่ยเขียวเสียใจ
ตอนนี้เป็นการทดสอบระบบเสียงอยู่นะครับ เข้ามา อุ๋งอิ๋งออกแล้ว
ออกแล้ว
เข้ามา เออ กำลังแจกลายเซ็นอยู่ขณะนี้ เอา
ธนดล สุวรรณเทวีจ้า
กำลังทดสอบระบบเสียงอยู่ครับพี่น้องครับ เมื่อคืนนี้เดินเล่นอยู่ที่อำเภอดอนมดแรง
ดอนมดแดง
ครับ อยู่ที่ดอนมดแรง มื้อก่อนนี่เล่นอยู่เลดอุดมนะครับ ทั้งเมืองเลด ทั้งเมืองนาจะดวย
มื้ออื่นนี่ก็ยังอยู่ในเขตศรีสะเกษอยู่
มื้ออื่นไกลพอสมควรพี่น้องครับ
อยู่ไสล่ะ
อยู่ที่อำเภอเมือง
อุ้ย
ระยะทางก็ประมาณ 40 กิโล
โอ้โห
ครับ ไกลที่สุดในรอบปี
งั้นก็ต้องรีบเดินทางแต่เช้าที
แต่ว่าก็บ่ไกลปานบ้านยังกับบ้านยางกุด ยางกุดข้ามมาทางบ้าน บ้านกันเหลือง มากัน 11 กิโล จะถามถึง
19 จ้า
บ้านขุมคำผ่านมาพ่อ
เออ
เออ บ้านขุมคำ
ถูก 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 แต่กูมากูก็อ้อมบ้านมาอยู่
ไอ้คนนี้
คาถา คาถามา
เลข 2 ครับ เลข 2 เลข 2 เลข 2 โอ้ย
ของผู้ใด นักร้องอยู่พวกหนากันนะ ภาชนะใด เจ้าของเพลงมาทันมาแม่ เอาคาถาก่อน ภาชนะใดอย่าเฝ้า ภาชนะใดมาทันหูเมียเจ้าของอยู่
เก็บตัวใหญ่
มาต้องมื้อนี้นักร้องก็คือออดิชั่นหลายเด้อมื้อนี้
เอาหลายตัว
เอาน้องหยกรอมา 3 วันแล้ว เดี๋ยวน้องหยกมา